เผยข้อมูล Galaxy Z Fold หก อาจเป็นรุ่นแรกของสมาร์ทโฟนจอพับที่ได้อัปเดต Android นาน เจ็ด ปี ในปีนี้สมาร์ทโฟน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series เป็นสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นแรกของทาง Samsung ที่ได้อัปเดต Android และ patch ความปลอดภัยนานถึง เจ็ด ปี โดยตอนนี้มีข่าวลือว่านโยบายที่ว่านี้ก็เตรียมที่จะใช้งานกับ Galaxy Z Fold หก อีกด้วยครับ ตามรายงานล่าสุดเผยว่า Galaxy Z Fold หก ว่าที่สมาร์ทโฟนจอพับรุ่นใหม่ของ Samsung จะได้รับอัปเดตนาน เจ็ด ปี ซึ่งจะเป็นหนึ่งใน สองรุ่นเท่านั้นที่ได้รับในตอนนี้ครับ กับการเป็นรุ่น โฟร์ อีกรุ่นที่จะได้แน่ๆเลยก็คือ Google Pixel Fold สอง ที่เตรียมเปิดตัวในปีนี้เช่นกันครับ นอกจาก Galaxy Z Fold หก แล้ว ในรุ่นเล็กอย่าง Galaxy Z Flip หก ก็น่าจะได้อัปเดต Android นาน เจ็ด ปีเหมือนกันครับ เพราะสเปคต่างๆก็คือเรือธงเหมือนกันครับสำหรับการอัปเดตนโยบายเป็น เจ็ด ปีของ Samsung นั้น เพิ่งเกิดขึ้นในปีนี้เป็นครั้งแรก ส่วนปีก่อนหน้านี้จะได้อัปเดต Android นาน สี่ ปี และ patch ความปลอดภัยนาน ห้า ปีครับ